สันติอโศก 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 สามสี่
ไม่นอนไม่นอนไม่นอน
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โชคดีโชคดีโชคดี
สันติอโศก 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 สามสี่
จบแล้วจบแล้ว โชคดีโชคดีโชคดี ลาก่อนลาก่อนลาก่อน เฮ้
แถวหยุด
ห้ามยิ้มนะครับ
ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ค่ะ เจริญธรรมค่ะ
ทั้งหมดแถว ตรง
เลือกพี่เลือกพี่เลือกน้องเลือกน้องของวิญญาณของวิญญาณสืบสานสืบสานวัฒนธรรมวัฒนธรรมบุญนิยมบุญนิยม
ที่ยังไกล ในบางครั้งไม่อาจจะทนฝืนกับค่ำคืนที่ไร้ดวงดาวไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายหนาวของหัวใจ กำลังใจที่พอประทังที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจฉุดรั้งใจ ไว้ ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบ่นานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป
ไม่เห็นใครสุดมาตั้งแต่ตอนแรกได้ไงเรียก
ล่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบ่นานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มียังอยู่ตรงนี้ยังอยู่กับฉันเหมือนเคยได้อยู่ข้างๆกัน อยู่ในชีวิตเธอช่างมีความหมายเหลือเกิน จะยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ
ก็กวนพี่ไปหน่อยครับ พี่ดูแลทุกคนแล้วก็รวมถึงผมด้วยครับ ถึงว่าอยู่กับพี่แบบเวลาสั้นๆนิดเดียว แต่ผมก็มีความสุขครับที่อยู่กับพี่ครับ ขอบคุณครับ
ก็สำหรับหนูก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณแล้วก็ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ ที่อยู่กับพี่นอนมาก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์นะคะ ถ้าหนูทำอะไรให้ไม่พอใจก็ขอโทษด้วยค่ะ
ถึงไหนต่อป้า ขอบคุณสำหรับ mindset ทัศนคติแล้วก็คำปรึกษาที่ดี พี่ คือ comfort zone ที่ดีมาก เมยใจหายที่ ถ้าต่อไปนี้ขึ้นวุฒินิยมก็อาจจะไม่ได้เจอเหมือนเดิม จะเข้มแข็งขึ้น แม้ในวันที่ห่างไกลกัน จะนึกถึงเสมอ ทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จอะไรหรือล้มอะไร จะเป็นส่วนหนึ่งในใจที่รักและเคารพ ขอบคุณค่ะ
ทำไม่ดีหรือไม่ค่อยเชื่อฟังหรือไม่ตั้งใจ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าพี่ต้าขอบคุณทุกสิ่งครับ ที่ให้มา ถึงว่าบางทีจะไม่เอาไหน หรือ ไม่ค่อยพยายามหรือพี่หาอะไรให้ผมแบบ อยากให้ผมได้หาสิ่งที่ตัวเองชอบ ผมก็จะพยายามหา แต่มันก็บางทีก็มีล้มเหลวบ้าง แต่ผมก็จะพยายาม ถึงพี่ไม่อยู่ ผมก็จะ พยายามต่อไปครับ
ครับขอค่ะครับ สำหรับพวกพี่สองคนผมก็ ไม่ได้ ยุ่งด้วยมากครับ ก็อยากจะบอกว่า ขอโทษสำหรับสิ่งที่ผมทำตัวไม่ดีครับ แล้วก็ ขอให้พี่โชคดีนะครับ ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ก็ออกไปแล้วก็อย่าลืมน้องๆนะครับ กลับมาหากันบ้างนะครับ แค่นี้ครับ
ครับขอกล่าวครับ ก็ ช่วงเวลา3 ปีมานี้ผมอาจจะทำตัวไม่ดีมาบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วว่า มันก็มีอีกหลายอย่างที่แบบ ทำให้พี่หนักใจ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอให้พี่เดินทางแบบไปดีๆวนกลับมาที่นี่ด้วย ผมจะรออยู่ที่นี่ครับ ขอบคุณครับ
สองคนครับ ทันทั้งสองรุ่นเลย ยินดีด้วยครับที่จบแล้ว ในระยะเวลาที่ผ่านมาก็พวกพี่สองคนก็สอน แล้วก็พาทำในสิ่งที่มันดีๆหลายอย่าง ก็ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอโทษในสิ่งที่กวนบ้างเล่นบ้าง ไม่รู้จักกาลเทศะบ้าง ก็ขอโทษด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอโอกาสครับ ปลื้มนะครับ สำหรับผมนะครับ จะบอกพวกพี่ทั้งสองคนนะครับขอบอกพี่น้อยก่อนนะครับก็ ช่วงระยะ เวลาที่ผ่านมา 5 ปี ขอบคุณครับที่ร่วมเดินทางมากับพวกผม แล้วก็ขอโทษครับที่พวกผม บางทีไม่เอาไหน ไม่ให้ความร่วมมือ ไม่เชื่อภาระ ขออภัยครับ แล้วก็ขอให้พี่โชคดีครับ จบแล้วก็ยินดีด้วยครับ อย่างพี่ต้า ช่วงนี้ผมเป็นม.ต้น ผมอาจจะดื้อบ้างซนบ้าง เพราะว่ายังเป็นเด็กครับ ยังไม่โต ตอนนี้ผมได้โตแล้วผมได้รู้อะไรหลายๆอย่าง ที่พี่เคยเจอ มันเป็นยังไงมันเหนื่อยขนาดไหน เห็นแล้วรู้แล้วก็ขอบคุณพี่ครับที่ทำให้ผมได้รู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ผมจะ สู้มันต่อไปครับแล้วก็ไปยืนอยู่จุดเดียวกับพวกพี่ครับขอบคุณครับ
โอกาสครับ ก็ จะมาอวยพรแล้วก็ขอโทษพวกพี่ทั้งสองคนนะครับก็เริ่มจากพี่หนอนนะครับก็ พี่หนอนก็เคยก็อาจจะเคยล่วงเกินพูดล่วงเกินในสิ่งที่รุ่นน้องไม่ควรพูดกับรุ่นพี่นะครับก็ขอโทษครับแล้วก็ขอให้พี่โชคดีในทางที่พี่เลือกเดินต่อไปในทางข้างหน้านะครับ แล้วก็สำหรับพี่ต้าครับก็ ขอโทษครับที่ตอนม.ต้นอาจจะดื้อมั่งมึนบ้างครับก็วัยเด็กครับก็เป็นอย่างนั้นแหละครับแล้วก็ขอให้พี่โชคดีครับแค่นี้ครับ
จะขอโทษ ที่ผ่านมาครับ ก็ สำหรับพี่ต้า ผมก็จะขอโทษที่ ตอนม.1 ม.2 ครับ ผมจะกวนตีนจะดื้อจะมึนก็ตามครับ แต่ผมก็ยังศรัทธาพี่ครับที่ว่าเป็นพี่เป็นตัวอย่างสำหรับพวกผมครับ ก็มีเท่านี้ครับ
เราอยู่เราทำงานร่วมกันมา ใช้ชีวิต ด้วยกันทุกอย่างนะครับ ถึงจะมีผิดพลาดมี error มีหนักไป มีเกินไปอะไรหลายๆอย่าง พี่ก็ยังเชื่อว่าทุกคนยังเข้าใจพี่เข้าใจน้อง การเป็นอยู่ของเราโรงเรียนของเรามัน ซึ่งจะแตกต่างกว่าทุกที่เลย ในการดำรงชีวิตการใช้ชีวิต น้องๆมองดูพี่ๆรอบข้างที่ แทบจะไม่รู้จักเลยก็มี ก็ยังอยากมาส่งน้องๆมาให้กำลังใจ พี่เชื่อเสมอนะครับว่า น้องๆที่จบมา ที่ยังอยู่ อย่าไปคิดว่าพวกเรามันอ้างว้าง เคว้งคว้าง มีอะไรนะ ให้มาคุยกับผู้พี่ม.ปลาย รุ่นน้องถ้ามีปัญหา ม.ปลายมีปัญหา ให้มาคุยกับพี่ศิษย์เก่า ที่อยู่รอบข้างอยู่เคียงข้างกับพวกเราเสมอ แม้วันนี้ ยอดจำนวนของเรามันจะหายไป เพราะอะไร พี่เชื่อว่าทุกคนรู้ คนที่เคยผิดเคยพลาดพี่อยากให้เริ่มต้นใหม่นะครับ มันไม่มีคำว่าสายนะครับ โรงเรียนนี้มันจะยังคงอยู่ ยังจะมีผ้าพันคอสีน้ำเงินขาว มันก็อยู่ที่พวกเรานี่แหละ จะช่วยกัน จะให้โอกาสกัน พวกน้องจงมองดู ว่ามีใครบ้างที่ยืนอยู่เคียงข้างน้องๆนะครับ มองดูตอนนี้เลย ไม่เป็นไรนะครับ น้องม.5 โดยเฉพาะฝ่ายชายนะ พี่เชื่อว่าทุกคนจะเปิดภาคเรียนหน้ามา พร้อมที่จะลุยกันใหม่นะครับ พี่ยังเชื่อว่าม.ปลายจะเหลือเพียงนิดน้อย มันก็ยังจะขับเคลื่อน ไปได้นะครับ ส่วนพี่นอนพี่ต้าจบไปยังไงพี่เขามีเส้นทางของเขาอยู่แล้วนะครับ ใครที่ยังอยู่ พี่ยินดีนะครับพี่ดีใจด้วยนะครับ มีพี่ศิษย์เก่าท่านใดอยากคุยกับน้องไหมครับ เชิญพี่โดครับพี่โด
เสียใจครับ ที่ว่าพี่ไม่ได้อยู่ด้วยต่อ ผมก็ ยืนคิดอยู่เมื่อกี้นึกย้อนไปที่ตอนที่พวกพี่ ยังอยู่ในสัมมา ก็ ผมถึงจะดื้อบ้าง แต่ว่า พวกพี่ก็คอยสอน ในสิ่งหลายๆอย่าง ให้ผม ทั้งมีหนอนทั้งมีต้า ผมก็ยินดีด้วยครับที่พวกพี่ผ่านไปได้ ขอบคุณครับ
สัมมาสิกขา
สัมมาสิกขาสันติอโศก เราต่างมารวมกัน ร่วมสร้างสรรค์และสามัคคี ภาคเพียรเราเรียนหนังสือ ฝึกปรือคู่คุณธรรม เราต่างมีศีลขันธ์ ไม่หวั่นปัญหาใดๆการงานเราก็ฝึกฝน สู้ทนทั้งกายและใจ อุปสรรคมากมาย จับมือไว้เราไปด้วยกัน ภาคเพียร ขยันเรียนและมีน้ำใจ มี วินัย ใฝ่หาวิชาใส่ตัว ไกลถึงสุดขอบฟ้า หนทาง ข้างหน้ายังไกล สักเพียงไหน ก้าวต่อไปให้พร้อมเพรียงกัน ไกลจนสุดแผ่นดิน จะโบยบินตามแสงตะวัน ประสบด้วยกัน สุขด้วยกันไม่ทอดทิ้งกัน
ข้าพเจ้าชนรัฐมนตรี ร้อง เพื่อรัฐมนตรี เราพัฒนาตน เพื่อความเป็นไทย ความเป็นคุณธรรม รวมใจเป็นหนึ่ง ที่ ดูแลน้อง น้อง เชื่อฟังพี่ ระเบียบวินัย เป็นไปเพื่อความสามัคคี และศักดิ์ศรีสถาบัน
แถวตรง
คนหนุ่มนะหน่อย มีคนหนุ่มนะ
เขาบอก
ประสบด้วยกัน สุขด้วยกันไม่ทอดทิ้งกัน
ข้าพเจ้าชนรัฐมนตรี ร้อง เพื่อรัฐมนตรี เราพัฒนาตน เพื่อความเป็นไทย ความเป็นคุณธรรม รวมใจเป็นหนึ่ง ที่
ดูแลน้อง น้อง เชื่อฟังพี่ ระเบียบวินัย เป็นไปเพื่อความสามัคคี และศักดิ์ศรีสถาบัน
แถวตรง